เป็นยังไงบ้างคะน้องเต้ช่วงนี้มีอะไรให้พี่ช่วยไหมคะ
มีเรื่อง NPS นี่แหละครับที่หนักใจลูกค้าไม่ค่อยกดเข้าไปให้คะแนนครับแล้วชอบคิดว่าดีที่สุดคือ1แทนที่จะเป็น5
พอไม่เป็นไรนะคะก็เดี๋ยวค่อยๆอธิบายลูกค้าไป พอดีวันนี้พี่จะพูดเรื่องนี้พอดีเลยนะคะก็คือ น้องเต้เข้าพี่อยากจะถามน้องเต้ว่าน้องเต้เข้าใจไหมคะว่า NPS เนี่ยค่ะหมายถึงอะไรคะในความคิดของน้องเต้
อ๋อก็คือการบริการในความคิดของผมคือการบริการลูกค้าที่ได้อย่างถูกต้องและรวดเร็วครับและทำให้ลูกค้าพอใจในการมาใช้บริการ
แล้วน้องเต้รู้ไหมคะว่า NPS กับ OSAT ของเราเนี่ยคือหมายถึงอะไรคะ
NPS หมายถึงแนวโน้มที่จะแนะนำและบอกต่อครับส่วน OSAT หมายถึงความพึงพอใจในการมาใช้บริการที่สาขาครับ
แล้วรู้ไหมคะว่ามันมีความสำคัญต่อเรายังไงบ้างคะ
ก็คือ1เป็นตัวที่เพิ่มเงินให้เราและถ้าเราผ่านตัวคูณเราก็จะได้เพิ่มขึ้นและ2ตัวนี้คือระดับแนวโน้มที่ลูกค้าจะบอกและระดับความพึงพอใจที่ลูกค้าได้รับจากการบริการของเราส่วนข้อมูลที่เราได้รับจากลูกค้านั้นธนาคารก็จะนำไปสำรวจและวิจัยความคิดเห็นของลูกค้าครับเพื่อปรับปรุงและพัฒนาผลิตภัณฑ์และการให้บริการของ TTB ให้ดียิ่งขึ้นและตรงตามความต้องการของลูกค้าอย่างแท้จริง โดยจะเก็บรักษาความคิดเห็นรวบรวมถึงข้อมูลต่างๆของลูกค้าเป็นความลับและจะไม่มีการนำข้อมูลเหล่านี้ไปใช้ในวัตถุประสงค์อื่นๆครับ
อืมดีมากค่ะหาข้อมูลมาได้ดีนะคะแล้วทราบไหมคะว่าคะแนนของเราอยู่ที่เท่าไหร่คะ
NPS ของเราตอนนี้มากกว่า 67% ขึ้นไปครับส่วน OSAT ต้องได้มากกว่า 94%
และตอนนี้ของสาขาเราได้ที่เท่าไหร่คะน้องเต้
NPS ของเราอยู่ที่ 87 ครับส่วน OSAT อยู่ที่ 98% เพราะมีการสำรวจลูกค้า 11 คนเราได้โปรโมเตอร์ 10 คนและ Detection 1 คนซึ่งเข้าช่องผมครับ
น่าเสียดายมากเลยนะคะนี่ก็เป็นสาเหตุที่พี่เลือกน้องเต้มา coaching นะคะเพราะว่าลูกค้าเข้าช่องน้องเต้พอดี
อืม อ๋อ
ทีนี้เต้พอจำได้ไหมคะว่าลูกค้าทำรายการอะไรเพราะว่าในนั้นไม่ระบุสาเหตุมาให้พี่อะค่ะ
จำไม่ได้เลยครับแต่น่าจะเป็นเพราะลูกค้ารอคิวนานเพราะช่วงเวลานั้นพนักงานน้อยและแต่ละรายการใช้เวลาทำค่อนข้างนานครับ
อืมโอเคไม่เป็นไรค่ะจากที่ได้ฟังนะคะก็น่าคิดว่าเราจะต้องทำงานให้เร็วขึ้นนะคะเพราะว่า ถ้าลูกค้าเยอะและรอนานเราก็ควรพูดจาด้วยอ่อนน้อมถ่อมตนนิดหนึ่งแล้วก็ขออภัยลูกค้าถ้าลูกค้าต้องรอนานนะคะ บางทีการที่ลูกค้ารอนานน่ะค่ะอาจจะไม่ใช่สาเหตุที่เขาให้คะแนนเราน้อยแต่เพราะว่าเราอะอาจจะไม่ได้แสดงท่าทีสนใจลูกค้านะคะ แล้วก็กล่าวคำว่ารอสักครู่นะคะ พี่ว่าเราทำแบบนี้มันน่าจะดีขึ้น และหลังจากทำรายการเสร็จนะคะก็ใช้ถ้อยคำที่สุภาพเรียบร้อยกระชับรวดเร็วในการเชิญให้ลูกค้าให้ประเมินการให้บริการนะคะ อย่างเช่นว่า หลังจากทำธุรกรรมเสร็จลูกค้าจะได้ SMS รบกวนเข้าไปประเมินการให้บริการของเราด้วยนะคะน้องเต้มีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะ
ไม่มีครับ
โอเคงั้นน้องเต้ลองทบทวนให้พี่ฟังหน่อยค่ะว่าต่อไปเราจะทำยังไงบ้างเพื่อที่เพิ่มคะแนนของเราอะค่ะ
ก็คือถ้าเห็นลูกค้าท่านไหนรอนานแก้ให้แสดงท่าทางสนใจลูกค้าและกล่าวขออภัยให้ลูกค้ารอสักครู่แล้วก็กล่าวทักทายและกล่าวหาลูกค้าด้วยทุกครั้งเมื่อทำรายการถามไถ่ลูกค้าต้องการความช่วยเหลือเช่นอยากได้แบงค์ย่อยไหมแล้วก็หลังทำธุรกรรมเสร็จให้แจ้งลูกค้าเรื่อง SMS และขอคะแนนเต็ม5ครับ
โอเคค่ะงั้นต่อไปเราก็ตามทำตามที่พูดกันไว้นะคะแล้วเดี๋ยวต้นเดือนหน้าอ้าวไม่สิประมาณปลายเดือนเดี๋ยวมาพูดกันอีกทีหนึ่ง
โอเคครับเรียบร้อยครับ